สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ อยู่คลอง13นะคะ ตรงนี้นะคะเรียกว่า โครงการสมศิริการ์เด้นนะคะ วันนี้นะคะ โมเมนะคะ มาชมที่ดินแปลงที่ลูกค้าซื้อกับโมเมไปแล้วนะคะ อยากให้โมเมนะคะ เข้ามาดูที่แปลงที่ดินนะคะ เดี๋ยวเมนะคะจะให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศของแปลงที่ดินที่ลูกค้าซื้อกับโมเมไปนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ ขนาด 120 ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ลูกค้าซื้อกับโมเมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ ที่ดินขนาด 120 ตารางวานะคะทำอะไรได้บ้างนะคะนี่ก็มีปลูก มะพร้าวนะคะ แล้วด้านท้ายแปลงนะคะ ก็ขุดสระเล็กๆนะคะ เลี้ยงปลานะคะ แล้วก็มีพืชผักสวนครัวนะคะ เดี๋ยวโมเมนะคะจะให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศของแปลงที่ดินที่ลูกค้าซื้อกับโมเมไปนะคะ อันนี้ด้านท้ายแปลงนะคะ ก็จะมีพืชผักสวนครัวนะคะ ที่กินได้นะคะ มีอ้อยมีมะเขือนะคะ มีตะไคร้นะคะ พืชผักสวนครัวนะคะ ชะอมนะคะ ดอกแคนะคะ อันนี้คือสระน้ำด้านท้ายแปลงนะคะ เลี้ยงปลานะคะ เมื่อสักครู่นะคะ โมเม ได้เอาอาหารให้ปลากินเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ จาก ด้านท้ายนะคะไปถึงด้านหน้าแปลงนะคะ ขนาด 120 ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ในโครงการสมศิริการ์เด้นนะคะคลอง13นะคะตำบลบึงคอไหนะคะอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะ ที่ดินแนวสวนเกษตรเล็กๆนะคะ ขนาด 120 ตารางวานะคะ ลูกค้านะคะอยากให้โมเมชมพืชผักสวนครัวของลูกค้าที่ปลูกนะคะ นี่นะคะมีพริกนะคะ โอ้พริกงามมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้ที่ดินแนวสวนเกษตรเล็กๆนะคะ สามารถทักมาสอบถามเมย์ได้นะคะ หรือจะ add ID Line เมย์นะคะ 0924982979 ค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศของแปลงที่ดินของลูกค้าที่ซื้อกับโมเมไปนะคะ สำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ